สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับแอดจะมาแนะนำโปรเน็ตซิมใหม่นะครับสำหรับซิมใหม่อย่างเดียวซิมที่เราใช้มานานๆครับจะสมัครโปรแบบนี้ไม่ได้ก็หลังจากสถานการณ์โควิดซาลงนะครับเอาง่ายๆครับเน็ตพากันขึ้นราคาทุกค่ายเลยครับเหมือนเหมือนกันเลยมันจะไม่มีโปรเน็ตไม่ลดสปีดครับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยเหมือนแต่ก่อนแล้วทุกวันนี้ครับปรับเปลี่ยนโปรมาใหม่เล่นแล้วหมดลูกค้าเก่าที่เคยใช้สามารถต่อโปรได้เรื่อยๆเก็บซิมไว้ดีๆนะครับต่ออายุไปเรื่อยๆราคาถูกแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะสมัครยังไงให้คุ้มค่าที่สุดใช้แล้วเดือนชนเดือนได้สบายๆในคลิปนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู ครบทุกค่ายเลยครับแต่ละค่ายครับราคาก็จะพอๆกันพอขึ้นก็ขึ้นด้วยกันพอลดก็ลดด้วยกันตารางนี้ครับจะเป็นตารางเปรียบเทียบความเร็วแบบง่ายๆเอาบ้านๆนะครับมาครับมาเริ่มจากค่ายแรกกันเลยก็คือค่าย เอ ไอ เอส มาดูอันแรกครับให้เน็ตมาอยู่ที่ความเร็วสี่เมกะไบต์จำนวนที่ให้มาครับก็คือสามสิบกิกพอเล่นเน็ตหมดสามสิบกิกครับเน็ตจะลดสปีดคงเหลือแค่สามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์เน็ตสามสิบกิกครับเล่นไม่กี่วันก็หมดทำให้เราต้องเสียเงินเติมแพ็คเสริมซ้ำซากตรงนี้แอดไม่แนะนำครับสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน มาดูตัวเลือกที่สองครับเน็ตความเร็วอยู่ที่สิบห้าเมกะไบต์ให้เน็ตมาครับก็คือห้าสิบกิกะไบต์หลังจากห้าสิบหมดครับจะลดลงเหลือสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์ข้อดีคือได้โทรฟรีทุกเครือข่ายสูงสุดสิบห้านาทีต่อครั้งแพ็คนี้นะครับจะเหมาะสำหรับท่านๆที่ใช้งานน้อยจริงๆก็ใช้แบบระแวงครับเมื่อไหร่เน็ตจะหมดตรงนี้ก็ดูตามความเหมาะสมของตัวเองเอานะครับจุดนี้แอดก็ไม่แนะนำครับไม่จบต่อมาครับมาดูตัวเลือกที่สามก็จะประเด็น ห้าจี ครับสิบกิกะไบต์ถ้าสิบกิกะไบต์หมดครับลดความเร็วเหลือสิบห้าเมกะไบต์ ให้จำนวนเน็ตก็คือเจ็ดสิบจิกหลังจากนั้นครับลดความเร็วเหลือสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์และก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละสิบห้านาทีตรงนี้ครับได้เน็ตเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดสิบกิกะไบต์จะหมดไม่หมดครับก็ต้องดูว่าเราใช้งานเยอะใช้งานน้อยเหมาะกับตัวเราหรือเปล่ามาดูแพ็คสุดท้ายครับก็คือสามร้อยบาทต่อเดือนก็คือใช้เน็ต ห้าจี ยี่สิบกิกะไบต์พร้อมกับเน็ตเร็วสิบห้าเมกะไบต์จำนวนเจ็ดสิบกิกะไบต์หลังจากเจ้าเจ็ดสิบกิกะไบต์หมดครับความเร็วลดลงเหลือหนึ่งเมกะไบต์ตรงนี้ครับสำคัญก็คือหนึ่งเมกะไบต์ครับถึงมันจะลดลงมาสามารถเล่นโซเชียลทั่วไปได้สบายๆเลยครับโทรเฟซโทรไลน์ YouTube ไม่สะดุดอาจจะช้าลงบ้างครับดีกว่าหมดไปเลยถ้าเป็นพวกสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์เน็ตเล่นแทบไม่ได้ครับหมุนอย่างเดียว แอดแนะนำแพ็คสามร้อยนะครับคุ้มที่สุด คือเราเติมทีเดียวเลยสามร้อยได้โทรฟรีด้วยเดือนหนึ่งครับเราแทบจะไม่ต้องเติมตังค์อีกเลยเอาให้จบครับแค่สามร้อยบาทต่อเดือนพอดีกว่ามาโดนหักทีหลังหรือว่าเติมแพ็คเสริมทีหลังครับจุดนี้สำคัญที่สุดค่ายต่อมาครับก็จะเป็นค่าย ดี แท็ก โปรเสริมสำหรับซิมใหม่นะครับเปิดเบอร์ใหม่ไม่เกินเจ็ดวัน มาดูเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบครับได้อะไรบ้างก็คือเน็ตสี่เมกะไบต์ปริมาณสามสิบกิกะไบต์เมื่อใช้หมดครับความเร็วจะลดลงเหลือสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์ตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ หมดแล้วหมุนเลยสามสิบกิกะไบต์แป๊บเดียวก็หมด ต่อมาครับเดือนละสองร้อยก็จะเหมือนกับวันทูคอครับ ให้เน็ตมาอยู่ที่สิบห้าเมกะไบต์จำนวนห้าสิบจิก โทรฟรีทุกเครือข่าย กรณีห้าสิบจิกหมดครับความเร็วลดลงเหลือสามร้อยแปดสิบสี่ ตรงนี้ครับต้องใช้น้อยจริงๆถึงจะอยู่ได้ถึงเดือน ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ มาดูเน็ตที่แอดแนะนำครับก็คือเน็ตเต็มสปีดแปดสิบกิกะไบต์เดือนละสามร้อยบาทครับเมื่อใช้ครบความเร็วจะลดลงเหลือหนึ่งเมกะไบต์ ไอ้คำว่าลดความเร็วครับเหลือหนึ่งเมกะไบต์ ก็คือครับยังพอเล่นเฟซเล่นไลน์โทรเฟซโทรไลน์ได้จะคล้ายๆกับวันทูคอ จุดนี้แนะนำเลยครับแต่สำหรับค่าย ดี แท็ก ครับจะไม่มีโทรฟรีถ้าจะโทรเบอร์ครับต้องเติมตังต่างหากต่อมาครับมาดูโปรโมชั่นเน็ตสำหรับซิมใหม่ค่ายทูมาดูตัวถูกสุดครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นเน็ตสี่เมกะไบต์ครับให้จำนวนจิกมาอยู่ที่สามสิบกิกะไบต์เมื่อหมดสามสิบกิกะไบต์ครับหมดก้อนนี้แล้วความเร็วลดลงเหลือสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์ เหมาะสำหรับคนที่ใช้น้อยจริงๆครับจุดนี้ไม่แนะนำครับหมดเร็ว ต่อมาครับก็คือเน็ตความเร็วสิบห้าเมกะไบต์โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละสิบห้านาทีเดือนละสองร้อยบาทครับให้เน็ตมาหนึ่งก้อนก็คือห้าสิบกิกะไบต์ใช้หมดห้าสิบกิกะไบต์ครับความเร็วลดลงเหลือสามร้อยแปดสิบสี่กิโลไบต์ ลดลงมาก็ช้าเลยนั่นแหละครับต้องเหมาะสำหรับคนที่ใช้เน็ตน้อยจริงๆมาดูเน็ตเดือนละสามร้อยบาทครับแอดจะแนะนำอยู่สองตัวตัวแรกครับเน็ตยี่สิบเมกะไบต์ให้ก้อนเน็ตมาอยู่ที่เจ็ดสิบกิกะไบต์ครับใช้หมดก้อนนี้ ความเร็วครับก็จะลดลงเหลือหนึ่งเมกะไบต์หนึ่งเมกะไบต์ครับยังพอเล่นโซเชียลต่างๆได้สบายๆมาดูอีกตัวครับเพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือเน็ตเต็มสปีดครับแปดสิบกิกะไบต์ คือปล่อยก้อนแปดสิบกิกะไบต์ครับมาเต็มสปีดเลย แต่กรณีก้อนแปดสิบกิกะไบต์หมดครับเน็ตก็จะลดสปีดลงมาเหลือหนึ่งเมกะไบต์ก็อย่างว่าครับเน็ตลดลงมาเหลือหนึ่งเมกะไบต์ยังพอเล่นโซเชียลต่างๆได้พยุงจนถึงสิ้นเดือน ก็มาสรุปให้เลยครับทั้งสามค่ายแนะนำเป็นโปรสามร้อยบาทต่อเดือน ส่วนมากครับก็จะเป็นเน็ตลดสปีดให้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิกะไบต์พอลดลงมาครับก็จะเหลืออยู่หนึ่งเมกะไบต์ครับทำให้เราเล่นเน็ตได้เรื่อยๆสำหรับบางท่านครับที่ใช้น้อยจริงๆก็แนะนำเป็นตัวสองร้อยขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าครับใช้บ้างวางบ้าง โทรบ้างทำงานนานๆทีนึงครับ หรือว่าบ้านติดเน็ตติด Wi-Fi ครับนานๆออกบ้านทีนึง ก็แนะนำเป็นตัวสองร้อยขึ้นนะครับห้าสิบกิกะไบต์ขึ้นไปอาจจะอยู่ได้ถึงเดือนไอตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนครับแอดไม่แนะนำเลยเพราะว่าสามสิบกิกะไบต์ครับดู YouTube แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับเป็นคลิปแรกครับที่ทำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเน็ตถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับถ้ามีโปรใหม่ๆแอดจะมาทำให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ